สวัสดีพี่น้องจ๋า มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ตามคำขอ ยกสะดุ้งกับแม่กิ๋ม ยกสะดุ้งจ้า ยกสะดุ้ง
ได้แต่ปลาคือ
ได้แต่ปลาแก้ว ปลาขอบของนะพี่น้องจ๋า ได้หลายเด้ ได้หลายเด้น่ะ ได้หลายนะจ๊ะ ปลาน้อย ปลาน้อยจ้า ได้ปลาน้อย
แล้วก็เดินได้เป็นหมู่ หมู่ละห้าตัว สามตัว
มีปลาน้อยเด้พี่น้อง เอาสิไปเฮ็ดส้มปลาจ่อม เอาบ่ถิ่มจักปลาเด้อนี่เด้อ มื้อเช้านี่เพิ่นขึ้นหลายพี่น้อง มื้อเช้าเพิ่นขึ้นหลาย สวยมามันก็สิอยากบกไปแน่ สวยมา ยกสะดุ้งพี่น้อง นี่ล่ะวิธียกสะดุ้ง ยกจั่งซี้เด้อพี่น้องเด้อ ใส่แฮงแน่อยู่เด้อ ใส่แฮงแน่อยู่ นั่น ถืกบาทละเล็กละหน่อย
แม่นบ่พี่โม่
ถืกบาทละเล็กละหน่อย ฝั่งพุ้นก็มีเด้อพี่น้องจ๋า พุ้น พุ้น ฝั่งพุ้นก็มี ผู้เขาเจ้าก็ย่ออยู่พุ้น อันหนองนี่เป็นหนองหัวควายเด้อพี่น้อง หนองหัวควาย ของบ้านเชียงเพ็งนี่ล่ะ หนองหัวควาย เฮ็ดใหม่ แต่กี้บ่เป็นจั่งซี้ แต่กี้บ่มีท่าดอก บ่มีท่า บ่มีหยังดอกพี่น้อง อันนี้เพิ่นเฮ็ดใหม่ มีท่งมีท่า ยกขึ้นมา ดูผลงานสิ ผลงานอันน้อยนิดเหลือเกิน น้ำ ยามมื้อเช้ามันจั่งถืกคือว่าล่ะพี่น้อง ยามมื้อเช้า ไปเสยแล้ว ว่าหั่นสาวหน้าลาวกับสาวกิมไปฮอดปากพากเลยพี่น้อง ไปฮอดปากพาก โง่มา โง่มาซื่อๆ มาแล้ว ยายแต๋วนั่นมาแล้ว กับผู้ใดอีกผู้หนึ่ง บาดนี้อันเหลือแม่แสงกับอันเอื้อยเขียว เหลือแม่แสงกับเอื้อยเขียว
เราบ่ได้โชว์คลิปนำเขาเลย อันโดดโด่งๆ ให้คลิป
อีสานหากินตั๊วพี่น้อง อีสานหากิน หากิน หาอยาก หาอยู่ หากินตามเปิง ว่างมาก็ยกยอสะดุ้งตั๊วบาด พี่น้องจ๋า สาวหน้าลาวสิมาลองตึกสะดุ้ง <laughs> อันนี้ อันผลพวงของอันยายคองเด้อนี่ ยายคองลาวไปอันเพลพี่น้อง สาวหน้าลาวอันบ่เคยเฮ็ดเด้อ <laughs> เบิ่งเด้อพี่น้องจ๋า เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ มันสิคือบ่ เครื่องวิง เอาไว้ซะก่อน วิงนี่พกไว้หยังวะติพี่น้อง วิงนี่พกไว้ ไว้ถ้าซ่อนปลายามดึงขึ้นเด้อพี่น้อง เบิ่งเด้อ สาวหน้าลาวสิลองยกเบิ่ง หนึ่ง สอง สาม โอ๊ย
ได้ตัวหนึ่ง
ได้ตัวเดียว <laughs> บ่ต้องเอาเนาะ ตัวเดียว เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อนพี่น้อง เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน เอาสะดุ้งไหลฮะ โอ้ โดดออกแล้วทั้งนั้น สาวหน้าลาวบ่เคยได้เทื่อแรกเด้นี่พี่น้อง เทิงย้านตกน้ำนี่ หัวขีดลงไปนี่คุ้มค่าบ่นี่ สะดุ้งยายคอง สะดุ้งยายคอง เพิ่นบ่อยู่ ลักลอบของเพิ่น
หนีบขาหนีบ
อึบ วู้ วู้ ได้บ่นี่ ได้บ่ ได้บ่ ได้นิดนึง ได้นิดนึง เฮ็ดจังซี่เด้อพี่น้อง เฮ็ดจังซี่ นี่ ได้นิดนึง ได้นิดนึง อ้า ปลาซิว <laughs> ได้ปลาซิวพี่น้องจ๋า สาวหน้าลาว เอาใหม่ก่อน เอาใหม่ สาวหน้าลาวเอาใหม่ก่อน เอาอีกจักรอบหนึ่งก็แล้วพี่น้อง <laughs> ตึกอยู่นี่มีอยู่สามสี่คนแล้วพี่น้อง มัน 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 <laughs> โอ้ย บ่ได้ซ้ำพี่น้อง บ่มี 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 เดี๋ยวอีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่ง อีกจักรอบ อีกจักรอบ <laughs> พวกข่อยกลับมาแล้วว่าหั่น ไปฮอดพุ้น ได้แต่ขี้เหล็กกลับมา เดี๋ยวเพิ่นก็นำมา มันบ่ถืก มันบ่ถืกพี่น้องจ๋า สาวหน้าลาวก็มาเฮ็ดม่วนๆล่ะพี่น้อง มาเฮ็ดม่วนๆ พอได้เล่น พอได้เฮ็ดม่วนๆ พอได้เล่น อีกจักบาทเนาะพี่น้องเนาะ อีกจักบาท เพื่อได้ หนึ่ง สอง สาม บ่มีซ้ำพี่น้อง มันอาจจะขึ้นอยู่กับทำเลก็ได้พี่น้อง บางทีทำเลเฮาก็ต้องไปหาทำเลใหม่ หาทำเลดีๆเด้อพี่น้องจ๋า เดี๋ยวสาวหน้าลาวไปหาทำเลดีๆก็ได้พี่น้องเด้อ ตัดเนี่ย